สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถอิซากินะครับ ใครที่มองว่า รถไถดัดแปลงราคาก็ประมาณ 7-8 หมื่น แล้วก็การทำงานมันก็ไม่เท่าไหร่ อยากจะ เล่นมือสองของญี่ปุ่นเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมมีให้อีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอิซากิครับคันนี้ไม่ใช่คูโบต้านะครับเป็นอิซากิ TL4501 นะฮะใครที่กำลังมองหา 45 แรงนะครับคันนี้แต่ราคาไม่ถึงแสนนะครับทุกคนราคาไม่ถึงแสน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นคลิปที่FC จากทางบ้านอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งมาให้กับผมได้ เอามาลงช่อง YouTube เพื่อที่จะประกาศ ขายนะฮะ ประกาศขายให้กับทาง FC นะฮะเพราะฉะนั้น ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปสดๆจากทาง FC ส่งมาให้ช่วยประกาศขายให้ก็แล้วกัน ถ้าท่านใดสนใจหมายเลขโทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับ ไว้หน้าจอหรือว่าโทรศัพท์มาหมายเลขของผมก็ได้ที่ขึ้นอยู่ในทุกคลิปนะหมายเลขโทรศัพท์ผมค้นหาได้ง่ายๆแต่หมายเลขโทรศัพท์ของลูกค้าที่เจ้าของรถผมจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันแต่ก่อนอื่นต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารถคันนี้ยี่ห้ออิซากิ TL4501 นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 65,000 บาทครับ 65,000 บาทรถคันนี้มีจุดเสียอยู่1จุดนะครับบอกก่อนนะครับว่ามีเสียอยู่1จุดก็คือเสียจุดชุดสโลนะฮะเสียจุดชุดสโลถ้ารถคันนี้ชุดสโลไม่เสียราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะบอกเลยนะครับว่าราคานี้ไม่ได้แน่นอนถ้ารถวิ่งดีๆรถคันนี้ราคาเกือบแสนนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับถ้าท่านใดสนใจตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ก็แล้วกัน ครับผมไปชมกันเลย มาชมกันครับทุกคน TL4501 นะครับอิซากินะครับเป็นรถ ญี่ปุ่นนะฮะมือสองจากญี่ปุ่นท่านใดที่คิดว่าแม่ราคานี้ดีกว่ารถไถดัดแปลงจัดเลยฮะแต่บอกก่อนนะครับว่าคันนี้ราคา 65,000 บาทและชุดเกียร์สโลเสียนะครับชุดเกียร์สโลเสีย เจ้าของบอกว่าถ้ามีอะไรชุดเกียร์สโล มาซ่อมได้ก็จะไม่ขายนะครับ ก็จะไม่ขายแต่นี่ก็คือหาอะไรไม่ได้ก็ให้ผมพยายามหาอะไรแต่ว่าตอนนี้
ไม่รู้ว่าเขาจะให้ใกล้แค่ไหนเดี๋ยวเราถ่ายข้างนอกก่อน
หาร้านอะไรได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะขายนะอยากจะขายเพราะว่าที่บ้านมีอยู่2คันแล้ว
นอกก่อนแล้วก็มา
ก็เลยอยากจะขายคันนี้ออก ขายในราคา 65,000 บาทนะครับ ก็เอาไปซ่อมเพิ่มเติมอีกประมาณสักหลักหมื่นนะประมาณหลักหมื่นกว่าบาท ก็น่าจะคุ้มทุนอยู่นะครับทุกคน ยางนี้ก็ 90% เลยนะครับ ยางเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะยางหลังยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ วางอยู่หน้าจอเนี่ยครับ 0898815862 นะครับ หรือว่าจะไปดูรถได้เลยนะครับที่บ้านอ่าวน้อยนะเอาเดี๋ยว
สตาร์ทได้ อ่า
ดูสตาร์ทเครื่อง
ถ่ายไปแล้วนะ
ให้ FC ได้ชมกันก่อนนะว่าสตาร์ทติดไหมนี่สตาร์ทติดนะ เครื่องยังดีนะครับ เครื่องดีคานหน้าดีคานหน้านี้กำลังเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนะฮะซื้อมาประมาณซื้อมา 20,000 กว่าบาทนะครับ เฉพาะคานหน้านะ ซื้อมาจากที่โคราชนะฮะ เปลี่ยนใหม่เลย 20,000 กว่าบาท นี่ฟังเสียงเครื่องแล้ววิดๆนะเพียงแต่ว่าเกียร์เสียแค่นั้นเองนะครับทุกคน